สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนี่ครับ Toyota Camry อีกแล้วนะครับ 2.0G มาด้วยอาการไฟตัว C ติดไม่ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวไหนติดไม่ครบบ้างนะครับ เริ่มที่นี่นะครับทับทิมท้ายก่อนเลยทับทิมท้ายติดไม่ครบนะครับ ทั้งซ้ายขวาเลยฮะ นี่ฮะทับทิมท้ายนะครับ ติดไม่ครบ นี่ทับทิมท้ายติดไม่ครบนะครับยิ่งไฟท้ายไม่ต้องพูดแล้วนะครับ ว่าไม่ครบอันนี้เปิดไฟหรี่เฉยๆนะฮะ แตะเบรกครับ แตะเบรก นี่ครับพอแตะเบรกจะเห็นว่าตัว C ด้านขวานี่นะฮะเห็นไหมฮะด้านขวา C ตรงนี้ด้านขวาครบนะครับ แต่ตัว C ด้านซ้ายฝั่งนี้ไม่ครบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหลังจากซ่อมแล้วนะครับว่าติดครบไหม โอเคครับสวัสดีครับ โอเคครับ ติดตามต่อในคลิปที่ 2 หลังจากที่เราซ่อมไฟท้ายแล้ว ช่างเปิดไฟหรี่ครับ โอเคครับ ไฟหรี่ขึ้นแล้วนะครับ ตัว C ครบแล้วนะฮะแตะเบรกครับ นี่ครับ ตัว C แตะเบรก สำหรับไฟท้ายซ้ายขวาติดแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ Toyota Camry นะครับ มีปัญหาเรื่องไฟท้ายตัว C ติดไม่ครบ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube นะครับ หรือ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับ คลิปนี้นะจะลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ